กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะได้แจ้งว่าพายุไต้ฝุ่นรากาซาได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนแล้วนะคะและไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยโดยตรงแต่ก็ส่งผลให้ร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นทำให้หลายภาคของประเทศค่ะมีฝนตกเพิ่มขึ้นโดยเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน กรมอุตุนิยมวิทยารายงานค่ะว่าพายุไต้ฝุ่นรากาซาเช้านี้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนแล้วมีศูนย์กลางอยู่บริเวณมณฑลกวางซีทางตอนใต้ของประเทศจีนกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกและจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศเวียดนามตอนบนในวันนี้และจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วพายุนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยแต่จากอิทธิพลของพายุรากาซาก็ยังคงทำให้ร่องมรสุมภาคเหนืออีสานและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายนส่งผลให้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนตกเพิ่มขึ้นและบางพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมาก กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนประชาชนระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาพื้นที่ลุ่มและพื้นที่น้ำท่วมขังสำหรับทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรและบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายน ส่วนพายุโซนร้อนบัวลอยทางตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์คาดว่าจะเคลื่อนผ่านทางตอนกลางของประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนและจะเคลื่อนทางตะวันตกเฉียงเหนือไปทางอ่าวตังเกี๋ยซึ่งยังคงต้องติดตามและประเมินสถานการณ์เป็นระยะค่ะ
ไปดูที่โซนภาคเหนือกันหน่อยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ประชุมติดตามสถานการณ์อยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะเตรียมพร้อมรับมือพายุรากาซาแม้ว่าพายุนะคะจะไม่ได้เข้าไทยค่ะแต่ว่าในช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนภาคเหนือโดยเฉพาะเชียงใหม่ก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่โดยเฉพาะโซนเหนือขึ้นไปจากเชียงดาวน้ำบนภูเขามีปริมาณสูงเสี่ยงน้ำหลากและดินถล่มหลังจากนั้นค่ะฝนก็จะลดลงชั่วคราวก่อนที่จะกลับมาตกไกลอีกระลอกในวันที่ สามสิบ กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคมจากอิทธิพลพายุบัวลอยซึ่งก็ยังต้องจับตาเส้นทางใกล้ชิดการระบายน้ำฝั่งตะวันตกแม่น้ำปิงขณะนี้เต็มศักยภาพแล้วนะคะต้องใช้คลองชลประทานช่วยเสริมพร้อมเดินหน้าขุดลอกแม่น้ำปิงทำให้อัตราการไหลดีขึ้นลดความเสี่ยงพื้นที่เศรษฐกิจในเมือง ขณะที่ค่าความชื้นในดินก็อยู่ในเกณฑ์สูง มีพื้นที่สีแดง สี่ อำเภอ และสีเหลืองอีก สี่ อำเภอ โดยต้องเฝ้าระวังดินถล่มกว่า หนึ่งพัน หมู่บ้าน โดยท่านผู้ว่าก็กำชับให้หน่วยงานนะคะ ติดตามสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เตรียมพร้อมศูนย์พักพิง กู้ชีพ กู้ภัย เครื่องสูบน้ำและระบบน้ำไฟฟ้า ให้ใช้งานได้ทันทีหากว่าเกิดเหตุฉุกเฉิน
โดยที่มัสยิดอมาดิยะห์ตำบลปากกราน อำเภอพระนครศรีอยุธยา นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมคณะ ซึ่งนำโดยนางสมทรงพันเจริญวรกุล นายกอบจ.พระนครศรีอยุธยา ได้ลงพื้นที่มอบถุงยางชีพจำนวน หนึ่งร้อยสาม ชุด ให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัย โดยมีผู้นำท้องถิ่นและกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียงจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมคณะได้เดินทางต่อไปยังมัสยิดอาชียิดดารอย ตำบลภูเขาทอง เพื่อมอบถุงยางชีพแก่ประชาชน หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน โดยได้ลงเรือส่งมอบสิ่งของให้กับกลุ่มเปราะบางถึงที่พัก ขณะที่พื้นที่อำเภอพระนครศรีอยุธยามีผู้ประสบภัยกว่า สี่พันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือนใน สิบเก้า ตำบล โดยนายนิวัฒน์ได้เปิดเผยว่าขณะนี้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่ง สิบ อำเภอ รวมกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ครัวเรือน โดยเขื่อนเจ้าพระยายังคงระบายน้ำ สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทำให้หลายพื้นที่ริมน้ำมีระดับน้ำสูงกว่าตลิ่ง โดยคาดว่าภายใน สาม สัปดาห์ สถานการณ์จะเริ่มทรงตัวและระดับน้ำจะลดลงทางด้านอบจ.พระนครศรีอยุธยาก็ได้มีการจัดส่งเครื่องสูบน้ำทุกขนาด กระสอบทรายและเตรียมถุงยางชีพเพิ่มเติม เพื่อกระจายความช่วยเหลือให้ครอบคลุมทั้ง สิบ อำเภอในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ และที่วัดอินทาราม วัดตลุก อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท นายวิษณุวิทยาวราวัฒน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานในพิธีมอบหญ้าอาหารสัตว์พระราชทาน พร้อมถุงยางชีพสำหรับสัตว์เลี้ยงแก่เกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จำนวน ยี่สิบสอง ราย นายธนยศนงบาง ปศุสัตว์จังหวัดชัยนาทได้เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำจากการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยา สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยส่งผลให้เกษตรกรในพื้นที่ตำบลตลุกได้รับผลกระทบทั้งโคเนื้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตัว กระบือ ยี่สิบเอ็ด ตัว แพะ หนึ่งร้อยห้า ตัว และสัตว์เลี้ยงอื่นๆอีกกว่า สามสิบ ตัว โดยการมอบหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานครั้งนี้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยเกษตรกรและสัตว์เลี้ยงที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ